ยอดมะตูมแขกค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ขึ้นเต็มต้นเลย ไหนลุงหมายมาดูที่สวยไหม โอ้ เก็บเอาให้หมดเลยเดี๋ยวจะได้ขึ้นอีก ถ้าเราไม่เก็บนะ โอ้ยนั่นต้องดึงข้างล่างอย่าดึงข้างบน ดึงไอ้ ตอ
ไว้นะ
ไม่เอาไว้แล้วหนูฝั่งโน้นยิ่งสวย
กินไม่หมดแล้ว
พ่อถ้าไม่เก็บอะมันไม่ขึ้น ถ้าพ่อเด็ดเพราะนั้นมันไม่ค่อยขึ้นนะ ดูเอาเพื่อนๆ ยอดมะตูมแขก เอาเก็บเอาเยอะๆไปแบ่งตาติด
โอ้ตอนนู้นบ้านเขามี
ที่ไหน
เยอะแยะ ทุเรียนเลย
นู่นฝั่งนู้น
นี่มาถ่ายวันนี้เลย
อืมเห็นมองเห็นอยู่อู้ยยอดเพื่อนๆ
เนี่ย
ยอดมะตูมแขกจ้า
ที่บ้านเอง
หมายปลูกที่บ้านงามมากมาก งามมากมาก แล้วนี่มีต้นไม้เนี่ย <laughs> ผอมผอม อุ้ยต้นนั้น ต้นนิดเดียวเป็นลูกซะแล้ว อันนี้ของใครพ่อเนี่ยไอ้เหมียวอะ สามต้นเลยอะ
นู่นของเราอยู่นี่
ในห้องเราอะ
นี่ของเราอยู่นี่
<laughs> ของเราทุเรียน
อีกต้น
เอายอดงามไม่เอานี่
พอก่อน นี่ของเรา
เอามาเอาเอ็นที่มือเองมา
อ่อนอ่อน
เอาแม่ยังไม่ได้ถ่ายที่พ่อ
ออกดอกแล้ว
งามอีหลี กินกระปนพี่น้องกินกระปนแซ่บๆต้นบักตูมแขก ต้นเดียวงามเลย
แกงหัวตาลครับ